สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะสตาร์ทอัพไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านแหมเราก็ยังอยู่กันสองคนเช่นเดิมนะคะ พบกับโสพล โสพล สุภมังมีแห่ง บี ซี Rabbit และน้องหมีแห่ง Infinity Podcast กราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะแหม
ใช่ครับ
สัปดาห์ที่แล้วถ้าเกิดใครฟังเป็นแฟนคลับแบบอย่างเหนียวแน่นของรายการเราเนี่ย ก็จะจำได้ว่าพี่โสพลไปรับงานใหม่มาแล้ว คือหนังสือได้เขียนเสร็จไปแล้ว นั่นเป็นส่วนของหนังสือนะคะ
ใช่
อันนี้มีงานใหม่เกี่ยวกับหนังสืออีกอะไรเอ่ย
ถูก ใช่ งานแปล งานแปล ครับผม
อ่า
ตอนนี้แปลไทยเป็นภาษาอังกฤษ แน่ ได้มาเล่มใหม่อีกเล่มหนึ่ง
อืม อื
แต่ว่าตอนนี้ยังบอกชื่อเล่มไม่ได้
มอืม
แต่ว่า แล้วก็งานแปลอังกฤษเป็นไทยก็กำลังจะมาอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าเออ มันก็มาเรื่อยๆเนาะ ก็รู้สึกว่าดี ช่วงนี้แบบงานไม่ขาดก็ถือว่าโอเค ครับ
ค่ะ ก็เป็นคุณพ่อลูกหนึ่งนะ ผู้รุ่มรวยทางความคิดนะคะ แล้วก็รุ่มรวยทางการงาน คือต้องเรียกว่าดวงนี้
อืม
เขาเรียกดวงงานนี่ไม่ขาดเลยนะ ตั้งแต่รู้จักกันมาเนอะพี่เนาะ อ่า
เราขาดไม่ได้ไง ขาดปุ๊บเงินเงินช็อต เออ
หลากหลายปัจจัยในชีวิตนะคะ อ่ะ
อืมมา
ในรอบสัปดาห์นี้
เราจะไม่พูดอะไรที่มีมีการสุ่มเสี่ยงที่จะโดนปิดปิดช่องเนาะ แต่ว่าเราจะพูดให้มันกลางๆมากที่สุดแล้วกัน
ที่จริงวันนี้นะคะ ก็พี่โสพลเนี่ยตั้งใจจะมาพูดเรื่องนึง ซึ่งเราก็แอบคิดนิดนึงว่า เอ รายการเราพูดถึงเรื่องของ StartYup แล้วมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไงนะ นั่นก็คือเรื่องของ IO นะคะ หรือที่เป็นตัวย่อ
ฮะ
จริงๆเป็นตัวย่อตัวเต็มของมันก็คือ Information Operation นะคะ ว่ามาเลยค่ะ
ค่ะ โอเคครับ ที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพซะทีเดียว แต่ว่ามันเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ อ่า ตอนเนี้ย IO อะครับ นำมาใช้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่อยากจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือว่าเหมือนคล้ายๆแบบชูประเด็นแหละว่ามันมีสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของเรา แล้วก็สิ่งที่เราเผชิญอยู่ทุกๆวันเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วล่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ละกันเนาะ แล้วก็อยากจะให้เราแบบคอย aware ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเป็น IO ก็ได้นะ หรือว่าอะไรเงี้ยครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราได้ไปเจอหรือว่าเราได้เห็นอะไรเงี้ยครับ ก็อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อหรือว่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยแบบมันเป็นอะไรที่อะไรเฮ้ยโหดร้ายหรือว่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยเราอยากจะมาชูประเด็นเรื่องนี้กันเนาะ แล้วก็อยากจะให้คนที่แบบฟังพอดแคสต์ของเราอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้ขยายเนาะขอบเขตของความรู้หรือว่าความเข้าใจในประเด็นนี้ด้วยแล้วกันครับผม
อืม
อ่า โอเค ก็ที่จริงอะครับ เอ่อ IO ถ้าสมมุติว่าเรา เราย้อนกลับไปเนาะ สักประมาณปีที่แล้ว ใช่ไหม
อืม
คำว่า ไอ โอ คือเหมือนคล้ายๆกับแบบคนเริ่มพูดกันถึง ไอ โอ กันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเฮ้ย ไอ โอ นั่น ไอ โอ นี้อะไรเงี้ยตอนแรกๆเราก็จะแบบ ไอ โอ อะไรวะ ไอ โอ อะไรวะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันเริ่มมาจากช่วงประมาณช่วงเดือนกุมภา ที่ตอนนั้นมีสสบัญชีรายชื่อเนาะจากอดีตพรรคอนาคตใหม่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่แบบรู้เห็นเกี่ยวกับว่าการใช้เงินของใช้เงินภาษีของประชาชนเนี่ย ไปปฏิบัติการด้านข่าวสารหรือว่า information operation นี่แหละครับก็คือแบบเป็นการทำสงครามจิตวิทยาที่ทำให้ผู้เห็นต่างทางสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยสร้างความแตกแยกกับประเทศเนี่ยประมาณนี้ครับอันนั้นคือตอนนั้นนั่นคือเป็นเป็นคำแรกๆคำว่า ไอ โอ แรกๆเนี่ยที่เราเริ่มได้ยินกันในสังคมในสื่อออนไลน์ต่อมาในช่วงเดือนตุลาปีที่แล้วเนาะเราจะเห็นว่า Twitter ได้ปิดบัญชีผู้ใช้งานในไทยไปประมาณเก้าร้อยยี่สิบหกบัญชี ซึ่งเชื่อมโยงกับปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ ของกองทัพบก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคือพวก
อืม
Twitter หรือว่า Facebook อะไรพวกนี้ครับเขาเขาคอยปิดไอ้พวกนี้อยู่ละมาโดยตลอดเนาะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ Twitter ปิดเนี่ยก็จะมีทั้งไทยคิวบาอิหร่าน ซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียแต่ว่าไทยอ่ะตอนนั้นรู้สึกว่าเจอเยอะสุดเก้าร้อยกว่าแล้วก็รองลงมาก็คือคิวบาประมาณห้าร้อยประมาณนี้ครับในรายงานของ
อืม
Twitter เขาบอกว่าการสอบสวนของเราพบเครือข่ายบัญชีผู้ใช้งานที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติการด้านข่าวสารซึ่งเรามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่แสดงให้เห็นว่าการปฏิบัติการนี้เชื่อมโยงกับกองทัพบกไทยอ่าโอเค ต่อมา ในวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปีนี้ เนาะก็สสกทมพรรคก้าวไกลก็อภิปรายอีก ไม่ไว้วางใจอีกว่าแบบมีหลักฐานแหละว่าเออเนี่ยมี ไอ โอ เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับมีทั้งวิดีโอแล้วก็มีหลักฐานต่างๆด้วยเนาะ โดยเอาล่ะเรามาพูดถึงพื้นฐานของ ไอ โอ กันก็คือว่าพื้นฐาน ไอ โอ ก็คือกลยุทธ์ทางการทหารอย่างหนึ่งแหละก็คือเป็นกลยุทธ์การต่อสู้ด้วยข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและสร้างกระแสความได้เปรียบมาอยู่ในฝ่ายของตัวเอง
อืม
นะก็คือว่ากระจายข่าวสารของฝ่ายเราอะให้แบบให้กลุ่มที่แบบเป็น target อะให้รับรู้มากที่สุดอะเหมือนคล้ายแบบคอยโน้มน้าวทำให้แบบคล้อยตามปลุกปั้นยุยงส่งเสริม
อืม
เป็นไปตามความต้องการที่แบบเราอยากจะให้เป็นเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยับยั้งฝ่ายศัตรู
อืม
หรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลดทอนความน่าเชื่อถือหรือกดขี่เผยแพร่ความเชื่อมาสู่เป้าหมายกลุ่มของเป้าหมายได้ ซึ่ง ไอ โอ มันมันเริ่ม พูดถึงเยอะก็เพราะว่ามันมาเกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลนี่แหละที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม
ไอ โอ มันก็มีก็คือแบบส่วนใหญ่เราก็จะเป็นภาครัฐเนาะที่แบบมีอำนาจของสื่อไว้ในมืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนเนี้ยในยุคของโซเชียลมีเดียในยุคของ new media นะครับเราเห็นทุกคนอะ สามารถที่จะเป็นสื่อได้เนาะเหมือนที่ประเด็นที่เราเคยพูดกับพี่ตุ๊กไปก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าทุกคนสามารถเป็นสื่อของตัวเองได้สามารถที่จะแบบคือมันสามารถที่จะมี
อืม
ไอ โอ ได้ทั้งสองฝ่ายแหละคือแบบทั้งฝ่ายรัฐบาลและ ฝ่ายที่ไม่ใช่รัฐบาลหรือว่าคนที่แบบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยครับคือหรือแม้จะเป็นการปั่นแฮชแท็กอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนเป็น ไอ โอ เหมือนกันนะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่าก็เหมือนคล้ายๆกับแบบเอ้ยไปซื้อหรือว่าไปจ้างเอเจนซี่เพื่อที่จะแบบให้คนที่เป็นผู้ใช้งานอะมาปั่นแฮชแท็กอะไรประมาณนี้ครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ที่ในประเทศไทยที่จะดังๆนะ ไอ โอ ก็คือเราก็จะเห็นช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับตอนเอ่อเลือกตั้งประธานาธิบดีสองพันสิบหก เนาะโดนัลด์ทรัมป์กับฮิลลารีคลินตันที่มี อะไรอะมีการปั่นกระแสของโดนัลด์ทรัมป์จนสุดท้ายแบบ ก็พลิกเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งได้ทั้งๆที่ตอนนั้นนี่แฮร์รี่คือเป็นตัวเต็งใช่ไหมก็เนี่ยครับมันเป็นมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็แต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาวันที่สามมีนาใช่ไหม แพลตฟอร์มอย่าง Facebook เนี่ยก็ได้ลบบัญชีผู้ใช้และกลุ่มเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของกองทัพ ไอ โอ ในไทยอีกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบัญชี ประกอบด้วยบัญชีผู้ใช้งานเจ็ดสิบเจ็ด account เพจเจ็ดสิบสอง account แล้วก็กลุ่มใน Facebook อีกสิบแปดกลุ่มเนาะประมาณนี้ครับก็เนี่ยใน เราเตอร์นะในในสำนักข่าวเราเตอร์เนาะเขาก็บอกว่าเออ เออนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ Facebook ดำเนินการปิดบัญชีที่มีความเชื่อมโยงกับกองทัพไทย โดยพบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างปฏิบัติการนี้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมนเนาะเราพบว่าบัญชีและกลุ่มเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องกันและเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่ากอรมนเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธว่าเออไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนู่นนั่นนี่แหละ
อืม
แต่ว่าอันนี้ครับที่มันน่าสนใจเพราะว่าคือประเด็นอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเอ้ย ไอ โอ มันมันมีหรือว่าไม่มีอยู่แล้วนะคือแบบ ไอ โอ อ่ะเราเราน่าจะเห็นกันอยู่แล้วล่ะว่ามันมีคนพยายามจะเขาเรียกว่าไงอะสร้างข้อมูลหรือว่าสื่อต่างๆที่จะอวยตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดก็ตามมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าในประเด็นเนี้ยที่คนสนใจก็คือมัน กลายเป็นว่า รัฐบาล ที่เหมือนคล้ายๆกับแบบมอง ประชาชนนะครับที่มีความเห็นต่างแล้วกันที่มีความเห็นต่างจากรัฐบาลเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นศัตรูแถมไม่พอเนี่ยครับมัน ใช้เงินภาษีของประชาชน เพื่อที่มาต่อสู้กับประชาชนอะไรเงี้ยครับน้องหมีมันเลยกลายเป็นประเด็นที่แบบ หลายคนให้ความสนใจมากขึ้นว่าเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันมันควรจะเป็นอย่างนี้เหรอมันควรจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแน่นอนว่าในกรณีที่เราอยู่ในสงครามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะการแบบ มีศัตรูต่างประเทศหรือว่าอะไรเงี้ยครับแน่นอนว่าอาจจะมีแบบ ไอ โอ กับเขาแต่ว่าการที่คนในประเทศนะครับหรือประชากรของเราเนี่ยกลายเป็นศัตรูกับรัฐบาลทั้งๆที่แบบมันไม่ใช่อ่ะมันมันแค่เป็นความเห็นต่าง ที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยครับผมกลายเป็นว่ากลายเป็นเป้าจู่โจมถ้าน้องหมีติดตามข่าวนะมันก็จะมีกลุ่มของ ไอลอใช่ไหมไปฟ้องศาลปกครองเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าทางกลุ่มของเขาเองนะครับก็ถูกโจมตี ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับก็เลยไปฟ้องศาลปกครองเมื่อวันน่าจะวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยมั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับ ว่าเออ ขอให้แบบกองทัพบกหยุด เรื่องนี้อะไรเงี้ยหยุดเรื่อง ไอ โอ เข้าไป ก็เนี่ยครับ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันใกล้ตัวมากขึ้นสิ่งที่ผมรู้สึกนะว่ามันจะทำให้ มันจะทำให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของบรรยากาศ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของบทสนทนาออนไลน์อะครับน้องมีเหมือนคล้ายๆกับแบบเวลาเรา เราพูดอะไรสักอย่างบนโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันไม่ได้ถูกใจทุกคนไปซะหมด เนาะเวลาเราพูดหรือว่าเราเขียนหรือว่าเราเห็นคนอื่นเขียนหรือว่าอะไรเงี้ยครับแน่นอนว่ามันไม่ได้ตรงใจหรือว่ามันไม่เป็นไปตามความความคิดเห็นหรือว่าแนวคิดทั้งหมดของเราแหละ การเปิดประเด็นการพูดคุยการสนทนา อะไรเงี้ยครับถึงแม้ว่า จะไม่ใช่ความเห็นที่ตรงกันนะแต่มันก็ยังเป็นธรรมชาติของมันคือการ เฮ้ยแบบการเข้าไปคุยว่าเฮ้ยเนี่ยคุณอาจจะ คุณอาจจะคิดผิดตรงนี้หรือเปล่าหรือว่า ตรงนี้ผมเห็นต่างแบบนี้แบบนี้นะคุณเห็นว่ายังไงอะไรเงี้ยครับซึ่งมันเป็นบทสนทนาที่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ว่า พอมันเป็น ไอ โอ อะครับมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นบัญชีที่ถูกสร้างขึ้นมากุขึ้นมาโดยที่แบบปิดบังตัวตนของคนที่อยู่เบื้องหลัง โดยที่คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบรัฐจ้างมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วเอามาจู่โจมคนที่แบบเห็นต่างจากรัฐกลายเป็นว่ามันเข้าไปทำลายบรรยากาศของบทสนทนาเช่นแบบน้องหมีพูดเนาะอาจจะแบบเอ้ยไม่เห็นด้วยประเด็นนี้กับสิ่งที่รัฐบาลทำแล้ว ก็มี ไอ โอ มามาโจมตีว่า เฮ้ย ถ้าไม่พอใจก็ไปอยู่ต่างประเทศเลยหรือว่าอะไรเงี้ยครับคือแบบเหมือนคล้ายๆกับแบบจุดระเบิดอะตู้มอะไรเงี้ยแล้วก็คล้ายๆกับคนที่อยากจะคุยกันจริงๆก็ไม่อยากคุยละไม่รู้จะไปต่อล้อต่อเถียงทำไมอะเหมือนคล้ายๆว่าเราไปคุยแล้วเหมือนคล้ายๆกับคุยกับ คุยกับคนที่ ไม่ใช่คนอะอะไรเงี้ย
อืม
เออเหมือนแบบเขาจ้างมาแค่พิมพ์ รับสามร้อยบาทกลับบ้านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
อืม
คือมันเลยมันเลยรู้สึกว่ามันเป็นการบ่อนทำลายบรรยากาศของความเป็น เอ่อความเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนพูดคุยกันนี่แหละคือประเด็นที่ว่าทำไม Facebook และ Twitter ถึงค่อนข้างที่จะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่อง ไอ โอ พวกนี้ทั้งๆที่อย่างที่เราพูดคุยกันไปเมื่อก่อนหน้านี้นะว่า ไอ โอ เนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมันเป็นการ อวยสิ่งที่ เราทำหรือว่าสิ่งที่กลุ่มคนของเราทำแต่ว่าการอวยในทางที่แบบว่า รัฐบาลเป็นคนทำอะไรเงี้ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนละแล้วก็ แพลตฟอร์มเหล่านี้ เชื่อว่าถ้าสมมติว่ารัฐบาลมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยครับ มันกลายว่าพวกเขาอ่ะมีอำนาจอยู่ในมือและมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook หรือว่า Twitter เนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ โอ ถ้าสมมติมันเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบ สิ่งที่เขาเรียกว่า platform manipulation เนาะเหมือนคล้ายๆกับบิดเบือน ความเป็นแพลตฟอร์มเนี้ยที่ถูกสร้างขึ้นมาเป้าหมายของเขาคืออยากจะให้มีคนสนทนากัน มากกว่าไม่ใช่แค่แบบเข้ามาแล้วก็ตูมระเบิดอะไรเงี้ยครับน้องหมีคิดว่าในต่อจากเนี้ยมันจะเป็นยังไง
อันนี้อาจจะขอย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่พี่โสพลพูดคุยนะแล้วก็ให้ความเห็นถึงเรื่องราวของ IO. เนาะหลังจากเราก็รู้ตัวย่อนะคะรู้ความหมายถึงปฏิบัติการของมันนะเป็นในเชิงของลบเนาะทีนี้มันก็มีรายงานฉบับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วหลายสื่อนะถ้าเป็นสื่อภาษาอังกฤษก็ดีภาษาไทยก็ดีเนี่ยอ้างอิงนะคะซึ่งเราก็สนใจมากว่าโอ้โหงานนี้มาจากสหรัฐอเมริกานะคะของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะ
อืม
Stanford Internet Observatory นะคะ Cyber Policy Center นะคะมีแล้วนะศูนย์ Cyber Policy นะคะ
เออใช่ใช่
หัวข้อของรายงานฉบับนี้เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่านะคะจัดว่าเป็นรายงานแล้วกันเพราะมันสามสิบกว่าหน้านะคะจริงๆจะเป็น paper ก็ได้แหละแต่เขาทำให้เหมือนรายงานก็ Cheerleading without fans นะคะ
อืมอืม
เรียกกระบวนการดังกล่าวว่านะการแบบว่า cheerleading without fans นะไม่คือนึกถึง cheerleader ที่เวลาเนาะหลีจุฬาหรืออะไรเวลาเต้นคนก็จะตบมือกรี๊ดนะแต่นี้ไม่มีนะคะ
อืม
A low impact domestic information operation by the Royal Thai Army
อืม
นะคะ ทีนี้เอาความรู้เบื้องต้นซึ่งวงเล็บไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะ Royal Thai Army เนี่ยเป็นชื่อของกองทัพบกไทยนะคะจะมียกเว้นอยู่ประเทศเดียวในโลกนะคะที่ไม่ต้องใช้คำว่าไทยหรือว่าใช้คำอื่นๆนำหน้าคืออังกฤษเนาะ
อืม
ก็จะใช้คำว่า Royal Army อะไรไปเลยนี่เป็นที่รู้กันนี่พูดเฉยๆอ่ะงานชิ้นนี้เนี่ยเขียนโดยหลายคนนะคะแต่ว่ามีนักวิชาการไทยหนึ่งท่านนะคะก็คือคุณเอมสินเป่ง อาจารย์เอมจริงปัจจุบันนี้สอนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะนอกจากนั้นก็จะมีจอชเอโกลสไตน์นะคะแดเนียลบุชโรสอีวอลเจนนิเฟอร์จอห์นนะคะแล้วก็มี Technical Support จากเดวิดทีลนะคะเอาล่ะมาต่องานชิ้นนี้นะคะ publish ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ เนาะเราจะขอมาพูดคร่าวๆในตัวเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหาจริงๆนะคะปรากฏว่า Twitter เนี่ยเอา Account นะเหมือนกับ เอา take down นะ เก้าร้อยยี่สิบหก
อืม
Account ด้วยกันนะคะซึ่งบอกว่าเป็นไทย Twitter นะคะแล้วก็ใช้คำว่าเอ่อเนี่ย Domestic Information Operation นะคะก็คือเป็นภายในประเทศนะเอ่อ domestic ใช่ไหม IO นะคะ
อืม
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจและข้อสังเกตเกี่ยวกับ paper ฉบับนี้เขาก็มีการพูดถึงเรื่องของทหารเนาะ ว่าเอ่อหมายความว่ามองว่าอันนี้น่าจะเป็นหลักนะคะทีนี้เขาบอกว่า ปีนะคะแล้วก็เดือนที่มีการ create นะคะ Twitter account เนี่ยจริงๆหลักๆเลยนะมันมีอยู่แค่ไม่กี่วันนะคะประมาณสัก สามสี่ วันอยู่ดีๆเนี่ย account เนี่ยจะถูกอย่างมีประมาณสองวันที่ account เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาร้อยกว่า account ในวันเดียวเนี่ยนะ
อืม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 
เออเพื่อการปฏิบัติการนี้คือมันเป็นลักษณะที่การสร้างขึ้นมาโดยวิสัยทัศน์ที่มันผิดปกตินะคะ
อืมอืม
ทีนี้เขาบอกว่าในบรรดา account เราไม่รู้จะควรจะเรียกปลอมหรืออะไรนะ account IO ทั้งหลายเนี่ย
อืม
มีการผลิตนะมีการทวีตออกมาเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ครั้งนะคะ คือ Account ที่เราบอกว่า เก้าร้อยยี่สิบหก Account เนี่ยจริงๆแล้วในจาก เก้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยประมาณเกินครึ่งหนึ่งมานิดเดียวนะคะ จริงๆอาจจะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบห้า Account เนี่ยนะคะ เอ่อมาทำ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าทวีตนะคะ ในขณะเดียวกันมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Account เนี่ยไม่เคยทวีตเลย คือสร้างใหม่เฉย
อืม
นะ คือหมายว่าเกือบจะกึ่งแรกมีการทวีตแต่อีกกึ่งไม่มีนะคะ
อือ ๆ
ทีนี้ Account ส่วนมากเนี่ยถูกสร้างในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็เดือนมกราคม สองพันยี่สิบ นะคะ พอสร้างปุ๊บเขาบอกว่าสร้างปุ๊บเกลียนทันทีนะคะ ทีนี้ผลจากการเกลียนเนี่ยเขาก็ไปนั่งดูความถี่ของ แฮชแท็ก นะคะว่าเอ่อ แฮชแท็ก เนี่ยมีความถี่อย่างไร และมียอด engagement อย่างไรนะคะ
อืม
ปรากฏว่าแท็กติกที่ใช้มีการใช้ แฮชแท็ก ใช่ไหม เขาก็จะมานั่งนับเลยว่าแต่ละ แฮชแท็ก เนี่ยมีความถี่ขนาดไหน ซึ่งอันนี้มันต้องอาศัยว่า เนาะการเรียงข้อมูลเนาะ
ใช่
แฮชแท็ก อันนึงนะคะ มี number of tweets เนี่ย จำนวน สามร้อยแปดสิบเก้า ครั้งนะคะ คือคำว่า แฮชแท็ก กองทัพบก อ่า
อืม
แล้วถัดไปนะคะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งเนี่ยเดี๋ยวขอยกตัวอย่างคร่าวๆ กองทัพภาคที่สองนะคะ สองร้อยสามสิบห้า แฮชแท็ก อนาคตใหม่ อ่ะ ตรงนี้สำคัญ เพราะเขาตั้งข้อสังเกตว่าเป็นลักษณะของ ไอ โอ แต่มีอีกข้อสังเกตนึงคือ เออ น่าสนใจว่ามีการ attack นะคะ เขาบอกเลยว่า particularly คือหมายว่า attack ไปจริงๆเนี่ย หลักๆเลยก็คือพรรคการเมือง จริงๆต้องบอกว่าเป็นสองพรรคนะคะ ก็คือ Future Forward นะคะ คือพรรคอนาคตใหม่ และอีกอันคือพรรคก้าวไกล ซึ่งจริงในวงเล็บมันก็คือรวมร่างมันคือพรรคเดียวกันนั่นแหละนะคะ <laughs> เพราะมันคนละชื่อนะคะ
อืม
ก็อันนี้น่าสนใจ แล้วมันก็จะมี เอออันอื่นๆเนี่ยนะคะ กองทัพบกเพื่อประชาชนนะคะ เออแล้วก็มีอีเวนต์อื่นๆ อย่างเช่นอ่ะยังมีเรื่องของโควิด สิบเก้า นะ กองทัพบกช่วยเหลือประชาชน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานวิชาการย้ำอีกครั้งไม่ต้องมาปิดช่องนะคะ เพราะเรียนอ่านจากงานของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ
อืม
ซึ่งก็น่าสนใจในงานนี้นะ เขาไปแคปยกตัวอย่างนะประธานโทษกองทัพบกภาคที่สองนะ ไปดูว่าเออมันมันมีอะไรใน Twitter นี้นะคะ แต่เราเท่าที่ดูผ่านๆที่เขาเขียนเนี่ย ก็เป็นคอนเทนต์ทั่วไป หมายความว่าคอนเทนต์เช่นว่า อุ๊ย วันนี้มีการฝึกวิทยายุทธของเขาอย่างไร ขอใช้ยุทธการนะคะ
อืมวิทยายุทธอะ
เออมีปฏิบัติการอย่างไรบ้างนะคะ ทีนี้เออเขาก็พูดถึงว่านอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีกระบวนการ เออ น่าสนใจนะ มีเรื่องของ แฮชแท็ก กราดยิงโคราชและอื่นๆ คือมีทั้งอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการเมืองโดยตรงนะคะหรือว่าเป็นอีเวนท์ที่เป็นเหตุการณ์ณขณะนั้น
อืม
อ่ะ อย่างกราดยิงโคราชอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เป็นเหตุการณ์เหมือน current
อืม
news นิดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แสดงว่าก็มีความหลากหลาย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไอ โอ ที่ลักษณะที่พูดถึงเนี่ย ก็มียอด engagement น้อยมาก ยอด engagement หมายถึงอะไร ยอดไลค์ ยอด retweet และอื่นๆนะคะ
อืม
ดังนั้นแปลว่ากระบวนการนี้สร้างมาเพื่อ ก็คือพูดง่ายๆคล้ายๆมาเพื่อเกรียนเหมือนกันนะถ้าพูดขำๆมันคือมาเพื่อพิมพ์นู่นพิมพ์นี่แล้วจริงๆแล้วกว่าครึ่งนึงเราก็ไม่รู้ว่าสร้างมาทำไมเหมือนกันที่บอกว่าครึ่งนึงเนี่ยสร้างมาแล้วก็ไม่เขียนอะไรสักอย่างเนาะประมาณนี้อันนี้ก็ขอสรุปแต่ว่าถ้าพี่โสพลถามว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตนี่ขอดูโมเดลอย่างประเทศจีนนะคะคือเราคิดว่ายุทธการยุทธศาสตร์หนึ่งที่ถ้าทำแล้วก็อาจจะถูกกล่าวหาน้อยสักนิดหนึ่งนะคะก็อาจจะเป็นการทำแบบจีนคือหมายถึงว่ามีกองทัพขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะคะมีจำนวน
อืม อืม อืม
tweets number of tweets เนี่ยหนักกว่านี้มากนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะทำสักเป็นล้านครั้งก็แปลว่าต้องมีการ recruit คนจำนวนมากในวงเล็บ
อืม
แล้วกระบวนการทำเรายังย้ำอีกทีเราเคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วว่ามันไม่ได้เป็นการตอบโต้ประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลแต่เป็นการชิปเบี่ยงประเด็นนะพูดประเด็นอื่นสมมติวันนั้นมีเรื่องร้อนแรงที่กำลังว่ารัฐบาลไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะสมมติสักเรื่องหนึ่งเรื่องทุจริตนะนี่สมมตินะคะก็ไปทวีตเรื่องอื่นซึ่งเป็นการคอนเทนต์ที่โปรรัฐบาล
อืม อืม
นะอันนี้เรามีแค่เก้าร้อยกว่า account เองแต่ว่านั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าเราตั้งมาสัก สามสี่ หมื่นแล้วทวีตกันแบบทุกวันนะคะวันละประมาณสักอย่างน้อยเช้าสายบ่ายเย็นสักสิบกว่าครั้งนะเราก็รู้สึกว่ากระบวนการนี้
อืม
เอ ไอ ก็หรือว่าอื่นๆเนี่ยมันก็น่าจะมีหลุดรอดไปได้บ้างเนาะไม่ใช่ว่าการชัตดาวน์ในลักษณะไหนเพราะว่าอย่าลืมว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกเขาจับได้เพราะว่าเอ้าวันนี้สร้างร้อยกว่า account เหรออีกวันสร้างร้อยกว่า account นะคะเป็นลักษณะใช้เวลาใน period เนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าสงสัยนะแต่ว่าถ้าคุณใช้คนจำนวนมากนะคะค่อยๆสร้างแล้วก็ผลัดกันแฮชแท็กในประเด็นอื่นเออมันก็น่าสนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่ได้ชี้ช่องนะคะอธิบายเฉยว่ามันก็มีชาติอื่นเหมือนกันที่ใช้กระบวนการอย่างว่านี้นะคะแล้วก็ถูกวิพากษ์เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ในที่สุดแล้วก็เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เราเชื่อว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะใช้คำนี้ส่วนตัวมองนะว่าเป็นเพียงจุดเริ่มต้นและอย่าลืมว่าโอเคอันนี้เขาบอกว่าเป็น
อืม
IO โดยสมมติทหารนี่เนาะจากงานแต่ว่าอย่าลืมว่าเดี๋ยวอาจจะมีประชาชนรวมตัวกัน
อืม
IO ก็เป็นได้นะคะเราเห็นพลังประชาชนมาหลายกรณีแล้วอ่านี่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรถ้าประชาชนอันนี้จากเดิม
ใช่
IO เนี่ยมันศัพท์จากสหรัฐอเมริกาเขาก็พูดถึงพอพูดถึง IO เนี่ยก็จะเป็นทหารอเมริกันเหมือนกันนะคะจะเป็นปฏิบัติการหลายแบบในรูปแบบของ warfare และอื่นๆแต่จะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งประชาชนลุกขึ้นมา IO อ่ะอันนี้เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากให้ฝากให้คิดในประเด็นถัดไปค่ะในอนาคต
อืม นั่นแหละ พอผมยัง ผมยังเชื่อว่า ไอ IO เนี่ยยังไงมันก็มีนะ คือมันมีอยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ว่ามันแค่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนิดนึงตรงที่ว่าด้วยความที่มันเป็นข้อมูลบนโลกออนไลน์เนาะ
อืม
แล้วก็มันสามารถที่จะอย่างน้องหมีว่ามันสามารถที่จะตามได้ว่าเป็นใครมาใครทำ อะไรเงี้ย เออแล้วพอมันจับโป๊ะได้ปุ๊บก็เหมือนคล้ายๆกับว่าเฮ้ยมันเอาน่ะ
อืม
คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นการอวยตัวเองหรือว่าอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าอวยตัวเองด้วยการที่ใช้เงินภาษีของประชาชน แล้ว เออ โจมตีประชาชนอะไรเงี้ยครับ
อืม
มัน อ่ะ ถ้าสมมติว่าคุณใช้เงินของตัวเองหรือว่า อะไรเงี้ยมันก็คงแบบอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากขนาดนี้เนาะแต่ว่ามันด้วยความที่ว่ามันเป็นเงินภาษีอะไรเงี้ยมันก็เลยคนก็เลยแบบจับตามองมากยิ่งขึ้นแล้วกันแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนผมยังเชื่อว่า IO เนี่ยมันจะทำให้เกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้นมันจะสร้าง polarization เนาะให้กับสังคมที่แตกแยกอยู่แล้ว
อืม
ยิ่งมองหน้ากันได้ติดยากยิ่งขึ้นสังคมที่แตกแยกเป็นเป็นสีเป็นพรรคเป็นฝ่ายอยู่แล้วแล้วการมี IO เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยครับมันยิ่งจะทำให้ความชัดเจนมันยิ่งถ้าไม่ใช่ฝ่ายเราก็คือศัตรูเลยมันจะไม่มีคนฟังใครเลยอะไรเงี้ยครับมันก็กลายเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่อวยรัฐบาลหรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาลก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันพอมันกลายเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยเกิดความแตกแยกที่ง่ายมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้แหละต้องระวังเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเราอยู่ในบนโซเชียลมีเดียเนาะแล้วเราเห็นแบบบัญชีหรือว่าอะไรก็ตามที่มันมันดูเหมือน
อืม
IO อ่ะมันมันพอจะดูออกอ่ะน้องหมีเข้าใจไหมเวลาสมมติเราเราอยู่บนโลกออนไลน์เยอะๆอ่ะเราเราเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้นี่แบบแม่งสแปมชัวร์ๆชัดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเออคือแบบโปรไฟล์ก็แบบอาจจะแบบเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เออสามารถที่แบบพอคลิกดูแล้วมันก็มันก็ไม่ใช่ว่ะซึ่งเขาก็ยังใช้คนอยู่นะเขาก็ยังใช้
อืม
expert ต่างๆมามาคอยดูมาคอยแคะอยู่แล้วก็อาจจะมีมี เอ ไอ แหละที่คอยแบบที่คอยตรวจสอบแต่ว่ามันก็ใช้ทั้งสองอย่างทั้งมนุษย์และ เอ ไอ คอยทำงานด้วยกันใช่
อืม นะคะ
อืม
ก็ยังไงก็ติดตามดูต่อไปแล้วกัน แหมวันนี้มาแปลกหน่อยรายการ StartYup ของเรากลับพูดถึงเรื่องของ IO แต่ไม่แน่นะ ในอนาคตอาจจะมีใครทำธุรกิจนะคะ รับเหมา IO ก็ได้
เฮ้ยผมว่าผมว่ามันมีแน่นอนคือว่าตอนนี้มันมันเหมือนมีเอเจนซี่แล้วล่ะมีเอเจนซี่ที่แบบรับทำ
อ่า
IO เนาะแน่นอนแหละ
อืม
ต่อไปอาจจะเป็นแบบธุรกิจแบบสตาร์ทอัพหรือว่าทำทำแบบเป็นจริงเป็นจังมากกว่านี้แบบชัดเจนว่าเอออันนี้คือฉันทำนะอะไรเงี้ย
อ่า ก็วันนี้ยัง IO นะคะ แต่วันหน้าก็อาจจะซื้อ Account ที่มีชื่อเสียง อ่าไม่แน่
อืม
แต่วันนี้ก็ต้องถือว่าขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
ใช่
ที่อยู่กันจนจบรายการแล้วเดี๋ยวเราจะรอดูปฏิบัติการ IO ต่อไปในอนาคตนะคะ แหม แต่วันนี้เนาะ
ใช่ครับ
น้องหมีและพี่โสพลก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม